นั่งตามสบายนะ ช่วงนี้เราก็ มีกิจของการก่อสร้างนะมันก็จะ ดูวุ่นวายสักหน่อย การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยเราจะต้อง รักษาจุด ของความตั้งใจดีให้มันเข้มแข็ง ต้องมีจุดยืนของตัวเอง ที่เป็นจุดยืนที่ถูกต้อง และมั่นคง เราจึงจะ รักษาตัวเราให้อยู่ บนวิถีของการปฏิบัติ ที่สะอาดบริสุทธิ์ ได้ถูกต้อง ได้อย่างเหนียวแน่น ไปตลอดเส้นทาง ของการที่เรา ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อการปฏิบัติธรรม คือต้องมี การมองหาตนเองว่าเรามีความตั้งใจจริงแค่ไหนสำหรับ การปฏิบัติ ตรวจตราดู และต้องตรวจตราว่าเราปฏิบัติธรรมนี้ทำไม แล้วก็ต้องมองดูว่าปฏิบัติธรรมนี้มันดียังไง และต้องมองว่าเรา มีพัฒนาการไปถึงไหนนับจากจุดตั้งต้นมาจนถึงปัจจุบันของการ ที่เราเข้ามาสู่ แวดวง ของพุทธศาสนา ชีวิตมันต้องมีการตรวจตรา สำหรับเราจะได้ ยกระดับการปฏิบัติให้มัน มีความถูกต้อง แล้วก็ผิดพลาดได้ยาก คนแต่ละคนจะมี จิตเดิมที่ไม่เหมือนกัน ว่าจิตเดิมนี้มีหลายระดับ ตั้งแต่จิตเดิมในชั้น ที่เราได้เคยสั่งสมมาอย่างยาวนาน ในวัฏสงสาร ก่อนการที่เรา จะได้มาเกิดกันอีกครั้ง มามีชีวิตอีกครั้ง จิตเดิมอย่างนั้น ได้สั่งสมส่วนอันเป็นนิสัย สั่งสมบารมี สั่งสมส่วนที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง สั่งสมเรื่องของบุญ เรื่องของบาป เราก็จะมีจิตเดิม ในชั้นที่ เคยสั่งสมมา และเมื่อเราเกิดมาเป็นเด็ก ก็ได้รับรู้สิ่งต่างๆมากมาย ภาวะของการเป็นเด็กเนี่ย มันจะ อยู่ในช่วงของการดูดซับ เรื่องราวความรู้ และเกิดการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย และในภาวะอย่างนั้นก็ยังมีความบริสุทธิ์อยู่มาก ยังไร้เดียงสาอยู่มาก ในภาวะของการเป็นเด็ก ช่วงยังเป็นเด็กเล็กๆมันก็ยังมีส่วนที่เป็นจิตเดิมสภาพนิสัยเดิมๆ แสดงตัวออกมาให้เห็นบ้างว่าเรา เป็นคนอย่างไรเคยทำอะไรมา เพราะตอนเป็นเด็ก มันยังไม่ได้ผ่านเรื่องราว นิสัยใหม่จะยังไม่ถูกสร้างขึ้น จะเห็นภาวะอันเป็นนิสัยเก่าได้ชัด อุปนิสัยเดิมๆที่เคยสั่งสมมา จะยังทิ้งร่องรอยให้เห็นได้ตอนเรา ยังเป็นเด็กที่เล็กมาก พอเราผ่าน วันเวลาในทางโลกสักช่วงหนึ่ง ผ่านวันเวลา ในการมีชีวิตอยู่สักช่วงหนึ่ง เราก็ยังเป็นเด็กน้อยที่เริ่มดูดซับสิ่งต่างๆ แต่ระดับการดูดซับทางเรื่องโลกโลกนั้นยังไม่มาก ความ เป็นจิตที่ยังบริสุทธิ์เดียงสาก็จะยังมีอยู่สูง บริสุทธิ์ ยังมีอยู่สูง ไอ้นั่นก็เป็นจิต เดิมอีกระดับหนึ่ง คือจิตเดิมในชั้นเมื่อเรายังเป็นเด็ก การดูดซับเรื่องราวทางโลก พอเริ่มมากขึ้น ภาวะตัวตนของเราในอดีต ที่เคยสั่งสมมาอาจจะถูกกลบทับ ด้วยการเรียนรู้การรับรู้สิ่งใหม่ๆมันถูกกดทับได้ เพราะการรับรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลานี่มัน ทำให้จิตใส่ใจอยู่กับปัจจุบัน ของสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ให้ดูดซับ เขาจะปล่อยทิ้งตัวตนเดิมของตนออกไป ช่วงแรกๆคนเราโดยมากแล้วก็จะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ นั้นเมื่อตอนเป็นเด็กนะ จิตเดิมระดับเด็กก็ยังไร้เดียงสา ดูแล้วสบายใจสบายตา ไม่ค่อยมีเครื่องกังวลเพราะยังไม่ได้ สั่งสมกิเลสอะไรมาก ยังไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรเยอะแยะ ยังมีภาวะจิตที่พร้อมจะสนุกกับทุกเรื่องนั่นคือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของใจมันทำให้มีความสุขได้ง่ายๆ กับเรื่องที่ดูไร้สาระ ใจบริสุทธิ์อย่างนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความ สนุก หรือความสุข อยู่ในตัวมันเองสูง เพราะความบริสุทธิ์ ด้วยความไร้เดียงสาหรือภาวะที่ กิเลสมันยังไม่หนาขึ้นมาใจมันจะมีความสุข พร้อมจะสนุกพร้อมจะ รื่นเริงอันนี้คือระดับ ของจิตเด็กที่มันรื่นเริงสนุกได้กับเรื่องไร้สาระกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะว่ามันบริสุทธิ์ คนปฏิบัติธรรมเมื่อมาถึงจุดของการชะล้างไปเรื่อยๆ เขาก็จะกลับไปบริสุทธิ์เหมือนเด็กๆ เขาพร้อมจะยิ้มได้ง่าย กับทุกๆเรื่อง เป็นกระแสใจเมื่อสะอาดแล้วก็จะ มีความสุขได้ง่ายๆ กับอะไรก็ได้ นั่นเพราะมันบริสุทธิ์ เรื่องกังวลทั้งหลายมันลดลง เพราะความต้องการต่างๆมันลดลง พอกิเลสมันเริ่มเบาบางลง ความกังวล ความคิดอะไรมาก มันก็จะลดลง เหมือนเด็กที่มันไม่ค่อยคิด เด็กไม่ค่อยมีอะไรจะคิด บางทีการไม่ค่อยคิดนะทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกเป็นกังวลแทนซะอีก เพราะเด็กเขาไม่ค่อยคิด มันยังไม่ซับซ้อน ปฏิบัติธรรมไปถึงจุดหนึ่ง มันก็ไปสู่จุดการไม่คิดเหมือนกัน พอเข้าใจอะไร พอปล่อยวางอะไร พอความต้องการมันลดลง พอความติดใจทั้งหลายมันลดลง ความผูกใจถือสาอะไรมันลดลง แล้วก็ มันก็มีวันคืนที่ไม่ค่อยคิด บนความไม่ค่อยคิดเนี่ยมันครอบคลุมไปหมด ที่ไม่ค่อยคิดทั้งไปในทางจะรัก ไปในทางจะเกลียด จะโกรธ จะกลัว ไปในทางเพื่อจะมั่นหมายอะไร พอไม่คิดก็คือหยุดเลย คนเราไม่มีจิตรู้สึกอะไรกับอะไร มันจะไม่คิด หรือคนที่ไม่ถือสาอะไรก็จะไม่คิด และก็จะไม่เก็บ เกิดภาวะที่ไม่คิด ไม่ใส่ใจจึงไม่เก็บ หรือถ้าจะคิดก็คิดแบบไม่เก็บ จะรู้สึกก็รู้สึกแต่ไม่เก็บ เป็นผู้ไม่เก็บอารมณ์ใดๆให้เข้ามาข้างคาง ใจที่สะอาดมันก็จะมีระดับความสะอาดที่มั่นคงสำหรับคนที่ไม่เก็บ คนไหนชอบเก็บต่อให้ขัดชะล้างอะไร มันก็ต้องคอยเก็บกันอยู่เรื่อย ต้องกวาดอยู่นั้น เพราะชอบเก็บ เห็นก็เก็บ ได้ยินก็เก็บ ทราบก็เก็บ รู้ก็เก็บ เก็บ พอเก็บมันก็หมักดองอยู่ข้างใน พอหมักดองมันก็ทำให้เราไม่ค่อยเป็นที่สบาย แล้วก็เหนื่อยยากกับการปฏิบัติ พอกระแสจิตสูญเสียความสะอาด ประสิทธิภาพการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆจะลดลง มันจะคลาดเคลื่อน พอประสิทธิภาพของใจเราสะอาดดี ปลอดโปร่งดี ความเข้าใจอะไรจะแจ่มใส บนความสะอาดยิ่งบริสุทธิ์เนี่ยบางครั้ง มันสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกถึงกระแสถึง ความลึกตื้นหนาบางของจิต บุคคลรอบข้างได้เลยด้วยความบริสุทธิ์ มันไม่ได้ต้องใช้ พลังสมาธิมันไม่ต้องใช้ความวิเศษอะไรเลย แค่ใจบริสุทธิ์ให้มาก เราจะรู้สึกได้ชัด ถึงกระแสต่างๆรอบตัว ด้วยใจของเรา อันนี้มัน เป็นเรื่อง ที่ทุกคนสามารถจะมีได้นะ เมื่อใจบริสุทธิ์ การปฏิบัติธรรมมันก็มาสู่จุดที่ชำระ กิเลสทั้งหลายให้ลดลงภาวะจิตมันก็จะ เหมือนกลับไปอยู่ใน ภาวะของเด็กแต่มันต่างกับเด็กตรงที่ว่า เด็กบริสุทธิ์เพราะไม่รู้เรื่องราวอะไร แต่ผู้ประพฤติธรรมบริสุทธิ์เพราะเข้าใจสิ่งทั้งปวง ระดับความบริสุทธิ์นั้นคล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน เด็กพร้อมที่จะถลำตัวไปพอใจ มั่นหมาย และสั่งสมกิเลส ตามวันและคืนด้วยความไม่รู้ อันนี้คือเด็ก บางครั้ง นิสัยของการสั่งสมเนี่ยมันผ่านมายาวนานจน กลายเป็น พลังที่พร้อมจะไหลไปของมันเอง เขาเรียกไหล ไหลไปในทางจะสั่งสม ในทางจะเก็บอารมณ์ที่ไม่ดี ในทางจะติดใจในทางจะถือสาในทางจะพอใจไม่พอใจ อันนี้มันเป็น วิถีของการสั่งสมการก่อเกิด กิเลสในมุมอย่างนี้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เด็ก พอมาประพฤติธรรมมันก็จะมาสร้างนิสัยใหม่คือนิสัย ชำระสะสางระวังป้องกัน ชำระสะสางไอ้สิ่งที่มันเคยเก็บ แล้วก็มีมาตรการระวังป้องกัน ควบคุม และละเอียดพอก่อนที่จะ ถลำตัวไปเก็บไปถือสาอะไร อันนี้เป็นนิสัยใหม่ เป็นนิสัยของอริยมรรค อริยมรรคเป็นสิ่งที่ทวนกระแสโลก นิสัยอย่างนี้เป็นนิสัยที่ทวนกระแสของใจเรา ที่เคย ไหลไปสู่การ เพิ่มพูนความรักความโกรธความเกลียดความถือสาความมั่นหมายปักใจจริงจังต้องการ อันนี้คือนิสัยเดิมมันจะไปแบบนี้ นิสัยใหม่มันจะฝืน มันจะ ทวนกระแสน้ำ การทวนกระแสน้ำนี่เป็นเรื่องที่ลำบากนะ หากใครรู้จักว่ายทวนน้ำหรือพายเรือทวนน้ำเนี่ยจะรู้ได้ว่ามันลำบากและมันไปได้แค่ทีละนิด แต่ถ้ามันไปตามความเคยชินเดิมที่มันเคยตามใจกันมาอย่างยาวนาน หรือไหลไปตามกระแสเดิมๆมันจะไปได้เร็วไม่ต้องใช้ความพยายาม มันไปเอง ถ้าไปตามกระแสน้ำแล้วมันไปเองไปตามกระแสโลกแล้วมันเร็วเลย นี้พอมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมัน จะต้องมาทวนกระแส คนถ้าไม่มี ความตั้งใจเข้มแข็งเต็มที่ ก็จะไม่มีความอดทนพอ ที่จะทวนที่จะฝืนที่จะลดที่จะละ ที่จะขัดเกลา ก็จะปล่อยตัวไปตามกระแสโลก เดี๋ยวปล่อยตัวบ้างเดี๋ยวควบคุมบ้างเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวควบคุมมันก็จะไม่ก้าวหน้ามัน บางทีมันปล่อยมากกว่าคุมมันก็จะถอยลงหลัง มันไม่เคลื่อนไปข้างหน้า บางคนปล่อยไปคุมไปปล่อยไปคุมไป ดีหน่อยก็คืออยู่กับที่ มันยังไม่ถอยไปข้างหลัง เพราะระดับแรกของการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องทวน และต้องใช้ความอดทนสูงไปสักพักใหญ่ การทวนกระแสบ่อยๆมันจึงสร้างพลัง สร้างทั้งพลังสติพลังสมาธิพลังปัญญา พลัง การปล่อยวางที่มีอยู่ในใจสูง พลังของอริยมรรคเมื่อมันแก่กล้าแล้วเนี่ย มันจึงทำให้การทวนกระแสน้ำ ไม่ต้องออกเรี่ยวแรงมาก มันมีอริยมรรคขึ้นมาเป็นอาวุธ เป็นพลัง ขับเคลื่อนในชีวิต ที่สมบูรณ์ขึ้น ความภาคเพียรพยายามของเรา ก็จะไม่เหนื่อยยากลำบากไม่ต้องทนเหมือนตอนที่มรรคของเรามันยัง อ่อนด้อย เหมือนพลังสติสมาธิปัญญา พลังปณิธานของเรามันยังอ่อนด้อยเนี่ย การปฏิบัติมันจะเหนื่อยสูงมันจะ รู้สึก ถึงภาวะที่ ต้องใช้ความ อดทนต้องปลุกเร้าสูงเขาจึงจะ น้อมตามในการ ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติจะต้องสร้างอริยมรรคให้แข็งแรงให้ถึงจุดขึ้นมาจริงๆการทวนกระแสจึงเป็นเรื่องที่ไม่ต้องเสียพลัง เหมือนเรือลำเล็ก มันได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นเรือลำใหญ่ ที่มีเครื่องยนต์แข็งแรง การขับเคลื่อนทวนกระแสจึงเป็นไปได้ดี กับตอนแรกเรายังไม่มีเรือเลยมันเหมือนกับต้องว่ายเอาการว่ายทวนกระแสนั้นมันเหนื่อย ต่อมาเราเริ่มมีเรือ มันมีเครื่องมือแค่พายมันก็ยังลำบากอยู่ พอปฏิบัติธรรมสร้างเครื่องมือให้มากขึ้น มันเหมือนเรือของเรามันจะติดเครื่อง เราแทบไม่ต้องออกแรงอะไร เครื่องมันทำงานของมัน ปฏิบัติไปอีกมันเหมือนกับเครื่องของเรามันยกระดับกลายเป็นเครื่องที่ แข็งแรงใหญ่ขึ้นมีพลังแรงขึ้น เรือของเรามันก็ไปเร็วขึ้น ทีนี้เป็นเรื่องของการไหลไปข้างหน้าละ ไหลทวนกระแส ครั้งแรกมันไหลตามโลก ต่อมาการปฏิบัติมันก็ไหลเหมือนกันมันไหลทวนกระแสโลก เคลื่อนไปสู่นิพพานด้วยความรวดเร็ว เราต้องกลับมาย้อนตรวจตราองค์ประกอบทุกๆส่วนของชีวิตเราว่า ตอนนี้เราปฏิบัติถึงไหนแล้ว ผ่านชีวิตมายาวนานในการท่องไปในแวดวงการปฏิบัติเนี่ย อะไรของเราดีขึ้นบ้าง และเราปฏิบัติธรรมทำไม ต้องถามตัวเอง จุดประสงค์ของเราคือต้องการอะไร ถ้ามันไม่ชัดเจนเราก็ต้องสร้างเสียใหม่ สร้างปณิธานให้ชัดเจน เพื่อปลุกเร้าฉันทะความพอใจในการปฏิบัติ เพราะถ้าไม่มีฉันทะแล้วการปฏิบัติมันจะไม่มีพลัง พอไม่มีพลังแล้ว ความภาคเพียรของเรามันจะเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา มันไม่สามารถ สร้างตนจนมาถึงจุดที่จะไม่เหนื่อย มันยังจะต้องมาคอยบังคับคอยควบคุมคอยฝืน มันเหนื่อยเหมือนการต้องสู้รบปรบมือกับข้าศึกในจำนวนมากๆอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันจะเหนื่อย กับบุคคลที่ผ่านมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คู่ต่อสู้ของเรามันจะเริ่มน้อยลง คนปฏิบัติมาถูกทางเนี่ย เขาก็จะผ่าน การสู้กับ เรื่องราวต่างๆในใจ เกิดการชำระสะสางให้มันเหลือน้อยลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด พอน้อยลงไปเรื่อยๆมันก็สบายตัวไปตามลำดับ ไม่ใช่ต้องสู้หนักตลอดเวลานาที การปฏิบัติที่ถูกทางมันจะชำระให้ลดลงไป เรื่อยๆจนภายในของเราค่อยๆเย็นขึ้น พอเย็นขึ้นแล้ว ความคิดการพูดการกระทำมันก็สะอาดขึ้น การจะรู้สึกพอใจไม่พอใจอะไรมันก็ เบาลง มันไม่เต็มร้อยเหมือนอย่าง ที่เราเคยเป็น การปฏิบัติมันทำให้ เราดีขึ้น เรื่องราวของการปฏิบัติมันก็ลดลงด้วยไม่ใช่ยิ่งปฏิบัติมันยิ่งต้องมีเรื่องเยอะทำเยอะมากขึ้นมากขึ้นมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เหมือนเราได้รับมอบหมายให้ทำงานมาชิ้นหนึ่ง เราทำทุกวัน และถ้าเราทำอย่างถูกต้อง งานนั้นจะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ การทำงานของเรา ก็จะแคล่วคล่องขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมๆกับงานที่เหลือน้อยลง คนที่ปฏิบัติมาถูกทาง เขาจะค่อยๆเย็นขึ้นและจิตเริ่มเบาบางลงไปเรื่อยๆมันเบาบางไปพร้อมๆกับความชำนิชำนาญในการปฏิบัติ และก็พร้อมกับความมั่นใจ ในการกระทำในการปฏิบัตินั้นว่าต้องสำเร็จแน่นอน ยิ่งปฏิบัติยิ่งมั่นใจอันนี้คือมาถูกทาง และยิ่งปฏิบัติยิ่งเบาบาง และยิ่งปฏิบัติศักยภาพของความชำนาญในการปฏิบัติยิ่งสูงขึ้น สิ่งที่เราควรตรวจตรามันต้องตรวจตราทั้งระดับความเบาบางทั้งระดับประสิทธิภาพของการปฏิบัติของเรา ว่าเราชำนิชำนาญเข้าใจและมันมีขึ้นเป็นขึ้นในตัวแค่ไหน ทั้งในเรื่องศีลสติสมาธิปัญญา ทีนี้ ต้องมีระดับการตรวจตรา จิตเดิมของคน พอผ่าน ช่วงเด็ก มันก็จะมีว่ามันถูกห่อหุ้มด้วยอะไรของโลกโลกเต็มไปหมดบางครั้งมัน ถูกกลบเสียมิดเลย บางคนอาจจะเป็นคนดีล้ำเลิศมาแต่ก่อนก่อนจะมาเกิดเนี่ย พอมาเป็นเด็กเป็นวัยดูดซับเรื่องราวเขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่ ยังพอเห็นจิตเดิมแท้เก่าๆก่อนๆบ้างที่ยังพอดีอยู่ พอผ่านวันคืนมาเป็นวัยรุ่นก็จะถูกห่อหุ้ม ด้วยอารมณ์โลกทั้งหลาย และได้รับการสั่งสมนิสัยอย่างโลกโลก ให้ไหลไปตามวิถีแบบโลกโลก ให้แรงขึ้นเร็วขึ้นง่ายขึ้น นั้นภาวะอย่างโลกโลกเริ่มไหลถาโถมเข้ามาในชีวิต จนกระทั่ง โลกเต็ม 100% โลกเต็มร้อยอย่างโลกโลกแบบโลกโลก ที่โลกนิยม บางคนก็หนาบางคนก็บาง ขึ้นอยู่กับจิตเดิมสะอาดแค่ไหนถ้าสะอาดแล้วก็ การฉาบติดของเรื่องเศร้าหมองหรือบาปอกุศลมันก็เกิดยาก ทีนี้ถ้าคนมีการ สั่งสมเรื่องราวดีงามมา หรือไม่ดีมาในจุดเดิมเนี่ยบางครั้ง พอถึงจุดหนึ่งมันจะกลับไปสู่การเป็นคนเดิมได้อีกครั้ง เป็นคนเดิม อาจจะเคยดีเคยใส่ใจธรรมะเคยมุ่งปฏิบัติแต่พอเกิดมาเป็นเด็กแล้วไปอยู่ในสังคมแวดล้อมต่างๆมันเลยถูกห่อหุ้ม ตัวตนเดิมที่เคยดีเลิศมันก็ถูกปกปิด พอผ่านช่วงเวลาหนึ่งมันก็จะเกิดระดับความสุขงอม ที่ ตัวตนเดิมแท้ก็จะค่อยๆได้ แทรกตัวคืนกลับมาอีกครั้งบางคนต้องใช้เวลา ก็อาจจะมี บางคน เริ่มเปลี่ยนแปลงจากคนที่แย่มากๆกลับมากลายเป็นคนใหม่ ที่ดี ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือบางคนมีจิตเดิมที่ดี แต่ไม่อาจ จะคืนกลับมาได้ง่ายๆบางทีก็ต้องใช้เวลายาวนานบางคนก็ใช้เวลาไม่นาน มันก็มีจิตเดิมแบบนี้ที่พร้อมจะกลับมา แล้วก็มีระดับ ของการเปลี่ยนแปลงจิตด้วยตนเองให้มันดี นี่ไม่ต้องรอจิตเดิมเขาเรียกมาสร้างจิตใหม่ หลายๆคน มีโอกาสในการสร้างจิตใหม่ ให้มันดีกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นคนประเภทหนึ่ง ที่มีระดับการ ยกระดับตัวเองให้ดีขึ้น เราก็มาสร้างจิต ให้มันดีขึ้น ชีวิตมันก็มีความสุข ถ้าจิตใจเราดีงามนะ อย่าคิดว่าชีวิตมันมีความสุขแค่ว่าได้อะไรสมใจ เราค่อยมีความสุข ถ้าคิดว่ามีความสุขแค่ได้อะไรสมใจแล้วมีความสุข ชีวิตอย่างนั้นจะไม่เย็น จะวุ่นวาย แต่ถ้าชีวิตเราจะมีความสุข ก็เมื่อจิตใจเราดีงาม การรักษาความดีงามก็คือการรักษาความสุขของใจ พอสมควรนะ ปลุกเร้าความเพียรกันหน่อย เราก็กลับไปตรวจตรา ระบบชีวิตของเรา ถ้าหากต้องการ จะทวนกระแสไปสู่พระนิพพาน เราก็ต้องอดต้องทน ต้องลดต้องละต้องวาง ลดละวางสักพักหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้น และเราจะพบว่า เราเป็นผู้ที่อยู่ในมุมสงบได้ แม้โลกจะวุ่นวาย คนจะเป็นยังไง เข้ามาไม่ถึงเราเลย เหมือนเราอยู่ คนเดียวโดยไม่ต้องมีเพื่อนสอง เป็นมุมสงบของเรา